สวัสดีครับ ผมกรกรณรัสย์องศานนท์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์การแพทย์ธนบุรีนะครับ ก็มาปรึกษาคุณหมอโจนะครับ เรื่องเกี่ยวกับปัญหาของเส้นผมนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมอ่ะมีปัญหาเรื่องของเส้นผมอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เหมือนหาข้อมูลมาว่าเออมันมีที่ไหนบ้างที่เขาจะสามารถรักษาเกี่ยวกับเส้นผมบ้างซึ่งศูนย์การแพทย์ธนบุรีอ่ะก็คือขึ้นมาแบบเยอะมากในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเราก็ให้ความสนใจว่าเออเขาเป็นยังไงก็เลยอยากจะลองมาปรึกษาคุณหมอโจดูครับ คือเราเป็นปัญหาที่ว่าหน้าผากอ่ะเราจะกว้างขึ้นนิดนึงแล้วตัวเราเป็นคนตัวเล็กใช่ไหมครับพอแบบเซ็ตผมเปิดพอหน้าผากมันกว้างก็จะดูเป็นคนแบบหัวโตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมาถามคุณหมอโจว่าเราจะสามารถแบบล่นให้มันลงมาอีกนิดนึงได้ไหมแล้วซึ่งคุณหมอโจก็คือดูดูเสร็จปุ๊บก็แนะนำมาว่ามันมีกี่วิธีบ้างอะไรเงี้ยมีกินยาหรือแม้แต่การปลูกผมเอาเซลล์ผมด้านหลังมาปลูกด้านหน้าอย่างเงี้ยก็แต่ละอย่างก็จะมีวิธีการช่วยที่ต่างกันอะไรเงี้ยแต่ซึ่งระยะแรกด้วยความที่เรายังมีงานนักแสดงที่ต้อง continue อยู่อะไรอย่างงี้เขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นกินยาก่อนซึ่งตัวยาเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องเอาล่นขึ้นมาได้ประมาณแบบเซนสองเซนอยู่เหมือนกันเราก็เลยเอองั้นน่าสนใจก็เลยลองเป็นวิธีกินยาดูก่อนครับผม ความประทับใจก็คือพอมาถึงเราถามคุณหมอโจปุ๊บคุณหมอโจคือให้ความรู้ที่แบบว่าเป๊ะมากๆแล้วก็ให้แบบละเอียดมากๆมีทั้งภาพรีวิวเราก็รู้สึกโอเคประทับใจเราเห็นภาพว่าถ้าเรารักษากับที่เนี่ยเราจะเป็นยังไงครับก็รู้สึกโอเคมากๆครับก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าในเดือนถัดๆไปหลังจากที่กรกินยาไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นไงเดี๋ยวกรจะพยายามมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับหรือสามารถติดตามได้ผ่านทาง Instagram ของกรนะครับ เค โอ อาร์ เอ็น เลขสามแล้วก็ตัว G นะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าหน้าผากของกรมันจะสามารถล่นลงมาได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย